สุดเลย สวัสดีครับ
วันนี้บ้านก็ดุ้งไม่ดีก็เมี่ยงเลย ไม่ได้ดุ้งไม่ดีนี่
การหกนะครับ ดังแล้วอ่า โอเคด้วยศาลจังหวัดสงขลาออกหมายมานะให้มาจับกุมตัวเรานะนางสาวกิติยาธีรพลนะ เป็นใช่เราตามหมายนี้ใช่ไหมอ่าในความผิดฐานจำเลยไม่มาศาลตามกำหนดนัดมีพฤติการจงใจหลบหนีนะหมายจับ จำเลยเพื่อมาฟังคำพิพากษาศาลต่อไปนะครับ อ่าฐานความผิดต่อพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนะครอบครองเพื่อจำหน่ายอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง จับกุมตัวเราไปเนี่ยทำบันทึกที่สภ.หาดใหญ่แล้วก็นำส่งศาลต่อไป เดี๋ยวผมจะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะครับหนึ่งก็คือมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะสองมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายนะสามมีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษา อ่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมตอนนี้อ่าสี่แล้วก็อ่าแจ้งให้ญาติทราบนะ ซึ่งเราจะแจ้งให้ใครทราบ
แล้วที่มาเพนไม่เชื่อนี่ตำรวจพี่นี่เปิดกล้องด่าอ่ะยังไม่ตามเลย บ้าไหมอ่ะ ไม่มันเกี้ยงเข้าใจไหม มาดูแต่พี่อยู่โรงพักมาดูแต่ไม่เชื่อ มองทำไร แล้วนี่ตำรวจมาตามปีปีวันว่าปีนี้ไม่ทัน แล้วเออนี่อยู่โรงพักอะใหญ่มึงมาพี่บ้างด่า
หัวเราะได้เลือดเย็นมา
เออนี่อยู่ในรถนี่พวกนี้ไปตามพี่
หัวเราะได้เลือดเย็นมาก
เดี๋ยวนี้ก็ได้กูเดี๋ยวโจ๊กกันเลย
แล้วบอกพี่บอกว่าเบอร์น้องไปรอบสองใช่ไหม เออแล้วแบบนี้พี่รอรอบสองยังไม่ตกอ่ะพี่ก็ไม่ไปเลย
เห็นไหม
แล้วไม่ตามยังไงอ่ะแล้วนี่ตามอยู่ที่อยู่ในรถมาเลยแต่อยู่โรงพักอ่ะอย่างนี้มาต่างมาเลยแต่ เออ
ได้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 
แล้วตกลงพวก พวกแกไปรอบไหนอ่ะพวกแกไปรอบไหนกันอ่ะ
มันได้รูป
นี่นี่
เออนี่หลอกเซ่พวกนี้ไป เออ
ไป
น้องอยู่ลูก โอ้ไม่ใช่
ระวังระวัง
แล้วนี่มาเพชรไม่เชื่อตำรวจเพชรเปิดกล้องแต่อ่ะ
อย่าดังอย่าดัง
ยังไม่ตามเลย
ไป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 อย่าวิ่ง อย่าวิ่งด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อน
ไม่มันเกี้ยงเข้าใจไหม
ก่อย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  ไป
มาดูแต่พี่อยู่โรงพักมึงมาดูแต่ไม่เชื่อ
ไปไปก่อน
เออแค่นี้แหละ
เดี๋ยวบอกว่าไม่ตามคือพวกนี้ก็ก็คุมตัวอยู่แล้ว
แม่แม่ลงไปมั่งเหมือนบ้านนั้นของโบย
เชิญไปน้ำบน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 ขับผม ไปนั่งไปนั่งให้บายก่อน ไปก่อนไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน